เสียงกลองบรรเลงก้องธรรมนำใจ บุญสร้างสุขสดใสให้โชคดี วันนี้มีเรื่องเล่ากล่าวถ้อยวจี เรื่องบุญมีคุณค่าพาพ้นภัย โปรดติดตามรับฟังหวังเข้าใจ ช่องสุขใจด้วยธรรมนำสุขมา จะขอเล่าเรื่องบุญคุณนานา เชิญท่านมาร่วมสร้างทางความดี สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขใจด้วยธรรมครับ หลายคนคงคุ้นเคยกับคำว่าบุญ จะเราเคยสงสัยกันไหมครับว่า บุญที่แท้จริงในพระพุทธศาสนานั้นคืออะไรกันแน่ และมีความสำคัญกับชีวิตของเราอย่างไร วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจเรื่องบุญในแง่มุมของพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นประเภทของบุญ วิธีการสร้างบุญที่ถูกต้อง และอานิสงส์ที่เราจะได้รับจากการทำบุญนั้น จะส่งผลดีต่อชีวิตของเราทั้งในภพนี้ และภพหน้าได้อย่างไร พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาค้นหาความหมายและคุณค่าของบุญไปพร้อมๆกันเลยครับ
บุญคืออะไร ทำไมจึงสำคัญ คำว่าบุญเป็นคำที่เราคุ้นเคยกันดี แต่บุญที่แท้จริงในพระพุทธศาสนานั้น มีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เราเข้าใจกันในชีวิตประจำวันมากนัก หลายคนอาจจะคิดว่า บุญคือการทำทาน ใส่บาตร ถวายสังฆทานเพียงเท่านั้น นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ยังไม่ครบถ้วน
บุญตามหลักพระพุทธศาสนา หมายถึงสิ่งอันชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใสจากกิเลสทั้งหลายทำให้จิตใจมีพลัง สดใส เบาสบาย และเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในปัจจุบันและสัมปรายภพ บุญไม่ใช่แค่เรื่องของการให้และได้คืน แต่คือการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีงามให้กับชีวิตของเราเอง
ทำไมบุญจึงสำคัญ เพราะบุญนี่แหละครับ คือพลังงานดีงามที่ขับเคลื่อนชีวิต เป็นรากฐานของความสุข ความเจริญ เป็นเหมือนเสบียงเดินทางข้ามสังสารวัฏ บุคคลผู้มีบุญย่อมประสบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต ได้รับความคุ้มครองจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย แม้แต่การบำเพ็ญเพียรเพื่อมรรคผลนิพพาน ก็ต้องอาศัยบุญบารมีที่สะสมมาเป็นเครื่องหนุนนำ อานิสงส์แห่งบุญ ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เมื่อเราเข้าใจความหมายของบุญแล้ว เรามาดูกันว่า การสร้างบุญนั้นให้อานิสงส์หรือผลตอบแทนอะไรแก่เราบ้าง อานิสงส์ของบุญนั้นมีทั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา และที่สัมผัสได้ด้วยใจ
ความสุขสบายทางกายและใจ ผู้มีบุญย่อมมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความเป็นอยู่ที่ดี ไม่อัตคัดขัดสน มีทรัพย์สินเงินทองใช้จ่าย ไม่ต้องดิ้นรนมากนัก และที่สำคัญคือมีจิตใจที่สงบสุข เบิกบาน ไม่ค่อยมีเรื่องทุกข์ร้อนใจ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน บุญช่วยหนุนนำให้การงานราบรื่น มีโอกาสก้าวหน้า ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน อุปสรรคต่างๆ ก็มักจะคลี่คลายไปได้ง่าย
ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน ผู้มีบุญย่อมเป็นที่รักใคร่เมตตาของคนรอบข้าง มีเพื่อนฝูงที่ดี มีบริวารที่ดี ครอบครัวอบอุ่น ปรองดอง มีแต่คนอยากช่วยเหลือ สติปัญญาเฉลียวฉลาด บุญจากการเจริญภาวนา โดยเฉพาะการบำเพ็ญปัญญาบารมี ย่อมส่งผลให้เป็นผู้มีสติปัญญาแหลมคม เข้าใจสิ่งต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง ตัดสินใจอะไรก็มักจะถูกต้อง
เป็นผู้มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส อันนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องภายนอก แต่ก็เป็นผลจากบุญที่ส่งผลให้ร่างกายมีการหล่อเลี้ยงที่ดี จิตใจที่ผ่องใสก็ย่อมส่งผลถึงผิวพรรณด้วย
มีอายุยืนยาว บุญที่สั่งสมจากการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น ย่อมส่งผลให้อายุยืนยาว ปราศจากภยันตราย เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติยศ บุญจากการทำความดี การประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม ย่อมทำให้เป็นที่ยกย่องสรรเสริญ ได้รับความเคารพนับถือจากสังคม
อานิสงส์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการอธิษฐานเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการกระทำเหตุปัจจัยที่ดีงามอย่างสม่ำเสมอ เป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่ว่าทำดี ได้ดี ทำชั่ว ได้ชั่ว
บ่อเกิดแห่งบุญ บุญกิริยาวัตถุ คราวนี้เรามาเจาะลึกถึงวิธีการสร้างบุญกันครับ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงบุญกิริยาวัตถุ10หรือหลักปฏิบัติที่เป็นบ่อเกิดแห่งบุญ ไว้อย่างละเอียด ซึ่งไม่ได้มีแค่การทำทานอย่างเดียวอย่างที่เราเข้าใจกัน แต่ครอบคลุมถึงการกระทำทุกอย่างที่เป็นกุศล
1. ทานนามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน นี่คือบุญที่เราคุ้นเคยกันดีครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้าวปลาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งความรู้ สิ่งสำคัญคือการให้ด้วยจิตศรัทธา ไม่หวังผลตอบแทน ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ยิ่งให้มาก ยิ่งมีใจเบิกบานมาก บุญก็ยิ่งเกิดมากครับ ตัวอย่างเช่น ใส่บาตร ถวายสังฆทาน บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้ สร้างโรงพยาบาล โรงเรียน มอบทุนการศึกษา หรือแม้กระทั่งการให้กำลังใจผู้อื่น การให้โอกาสผู้อื่น ข้อคิด การให้ที่แท้จริง คือการลดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งของ ความเห็นแก่ตัว และเพิ่มความเมตตากรุณาในจิตใจ
2. ศีลใหม่ บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ศีลคือข้อปฏิบัติที่ช่วยควบคุมกาย วาจา ให้งดเว้นจากการทำความชั่ว การรักษาศีลเป็นการสร้างบุญที่สำคัญมาก เพราะเป็นพื้นฐานของความดีงามทั้งปวง ตัวอย่าง รักษาศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มสุราเมรัย ศีลแปดหรือศีลของพระภิกษุสามเณร ข้อคิด การรักษาศีลทำให้กายวาจาของเราบริสุทธิ์ ไม่ไปเบียดเบียนใคร ทำให้จิตใจสงบ ไม่กระวนกระวาย ไม่ต้องกลัวผลกรรมชั่ว
3. ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา การเจริญภาวนาคือการพัฒนาจิตใจและปัญญาให้สูงขึ้น แบ่งเป็นสองประเภทหลักๆ คือ สมถภาวนา การทำสมาธิ และวิปัสสนาภาวนา คือการเจริญปัญญา ตัวอย่าง การนั่งสมาธิ เดินจงกรม การเจริญสติในชีวิตประจำวัน คือรู้ตัวทั่วพร้อมในทุกอิริยาบถ การพิจารณาไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ข้อคิด ภาวนาคือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเป็นการยกระดับจิตใจให้หลุดพ้นจากกิเลส นำไปสู่ความสงบที่แท้จริง และการเห็นแจ้งในธรรม 4. อปจายนามัย บุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน คือการแสดงความเคารพต่อผู้ที่ควรเคารพ เช่น บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ ผู้สูงอายุ ผู้มีคุณธรรม การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นการลดทิฏฐิมานะ ลดความถือตัว ตัวอย่าง กราบไหว้บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ไม่ถือตัวเมื่ออยู่กับผู้มีอาวุโสกว่า ข้อคิด การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นการเปิดใจเรียนรู้ และทำให้เป็นที่รักของผู้คน
5. เวยาวัจจะมัย บุญสำเร็จด้วยการขวนขวายในกิจที่ชอบ คือการช่วยเหลือผู้อื่นในการทำความดี หรือการร่วมทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและพระศาสนา ตัวอย่างเช่น ช่วยเหลือกิจการงานบุญของวัด ช่วยเหลืองานในชุมชน ช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้พิการ ข้อคิดคือ การขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่เต็มเปี่ยม เป็นการสร้างบารมีและเพิ่มพลังแห่งความดี
6. ปัตติทานมัย บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ คือการอุทิศบุญกุศลที่เราได้กระทำไปแล้ว แผ่เมตตาให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นญาติมิตร เจ้ากรรมนายเวร หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตัวอย่างเช่น การกรวดน้ำ การกล่าวคำอุทิศส่วนบุญ ข้อคิด การให้ส่วนบุญ เป็นการแสดงออกถึงความเมตตาอันไม่มีประมาณ ทำให้จิตใจกว้างขวาง และบุญที่ให้กับผู้อื่น ก็ไม่ได้ทำให้บุญของเราลดน้อยลงเลย 7. ปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการยินดีในบุญของผู้อื่น คือการพลอยยินดีอนุโมทนาสาธุการ เมื่อเห็นผู้อื่นทำความดี ได้สร้างบุญ ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ก็ตาม ตัวอย่างเช่น เมื่อเห็นคนอื่นทำบุญแล้วกล่าวว่า สาธุด้วยใจจริง หรือเมื่อได้ยินข่าวดีของผู้อื่นแล้ว รู้สึกยินดีด้วย ข้อคิด การยินดีในบุญผู้อื่น เป็นการขจัดความอิจฉาริษยาในจิตใจ และเป็นการเพิ่มพูนบุญให้แก่ตนเอง โดยไม่ต้องลงมือทำเอง
8. ธรรมวัสวนมัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม คือการตั้งใจฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยความเคารพ ด้วยจิตใจที่เปิดรับ ตัวอย่าง ฟังการบรรยายธรรมจากพระสงฆ์ นักปราชญ์ผู้รู้ ฟังธรรมะจากสื่อต่างๆ เช่น YouTube พอดแคสต์ ข้อคิด การฟังธรรมทำให้เกิดปัญญา ความเข้าใจในชีวิต และแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง
9. ธรรมเทศนามัย บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม คือการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้ผู้อื่นได้รู้ ได้เข้าใจ และนำไปปฏิบัติ ตัวอย่างเช่น การเทศนา การบรรยายธรรม การเผยแผ่บทความธรรมะ หรือแม้กระทั่งการแนะนำหลักธรรมง่ายๆ ให้กับเพื่อนร่วมงาน หรือคนในครอบครัว ข้อคิด การแสดงธรรมเป็นการสร้างบุญใหญ่ เพราะเป็นการให้แสงสว่างทางปัญญาแก่ผู้อื่น
10. ทิฏฐุชุกรรม บุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ตรง คือ การปรับทิฏฐิความเห็นความเชื่อ ให้ตรงตามความเป็นจริงของธรรมชาติ และตรงตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ตัวอย่าง มีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เชื่อเรื่องการมีอยู่ของพระรัตนตรัย ละความเห็นผิดต่างๆ เช่น ความเชื่อเรื่องโชคลางที่งมงาย ข้อคิด การมีความเห็นที่ถูกต้อง สัมมาทิฏฐิ เป็นรากฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างไม่หลงผิด และเป็นปัจจัยนำไปสู่มรรคผลนิพพาน
นี่คือบุญกิริยาวัตถุ10ประการที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ จะเห็นได้ว่า บุญไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน ขอเพียงแค่มีใจที่เป็นกุศล การสร้างบุญที่แท้จริง คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ ในการสร้างบุญนั้น สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือ คุณภาพของจิตใจขณะทำบุญ ไม่ใช่แค่ปริมาณเงินทองที่บริจาค หรือจำนวนครั้งที่เราเข้าวัดทำบุญ
บุญที่เกิดจากเจตนาบริสุทธิ์ การทำบุญที่แท้จริงต้องมาจากเจตนาที่ดีงาม ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่ใช่ทำเพื่ออวดอ้าง เพื่อชื่อเสียง หรือเพื่อหวังผลตอบแทน ข้อคิด แม้เพียงการให้น้ำหนึ่งแก้วแก่ผู้ที่กระหาย ด้วยจิตเมตตาอย่างแท้จริง ก็มีอานิสงส์ใหญ่กว่าการถวายทานจำนวนมากด้วยจิตที่ไม่บริสุทธิ์
บุญที่ทำด้วยความเข้าใจ การทำบุญโดยเข้าใจหลักการและเหตุผลของบุญนั้นๆ ย่อมได้อานิสงส์มากกว่าทำบุญไปตามๆกันโดยไม่รู้ความหมาย
ทำบุญด้วยใจที่พร้อมทั้งสามการ ก่อนทำบุญ มีจิตใจผ่องใส เบิกบานยินดีที่จะทำ ขณะทำบุญ มีสติรู้ตัว มีความตั้งใจมั่น ทำด้วยใจที่ประกอบด้วยศรัทธาและความปีติ หลังทำบุญ มีความอิ่มเอมใจ ไม่เสียดาย ไม่ลังเลสงสัยในบุญที่ได้ทำไปแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่า ไม่มีเงิน ไม่มีเวลาจะทำบุญได้อย่างไร แท้จริงแล้ว บุญสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา โดยจิตใจที่พร้อม ตัวอย่างเช่น บุญจากคำพูด การพูดจาสุภาพ อ่อนหวาน ให้กำลังใจผู้อื่น พูดความจริง สร้างสรรค์สิ่งดีๆ วจีสุจริต ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง บุญจากการคิดดี การคิดแต่สิ่งดีๆ ปราศจากอคติ ปรารถนาดีต่อผู้อื่น มโนสุจริต ก็เป็นบุญ บุญจากการให้อภัย การให้อภัยผู้อื่น ปล่อยวางความโกรธแค้นเคือง ก็เป็นบุญที่ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ บุญจากการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ การช่วยคนชราข้ามถนน การเก็บขยะในที่สาธารณะ การให้ที่นั่งแก่ผู้ที่ต้องการ ก็ล้วนเป็นบุญทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น อย่าให้ข้ออ้างใดๆ มาปิดกั้นการสร้างบุญของเราเลยครับ บุญแท้จริงอยู่ที่ใจ และอยู่ที่การกระทำที่บริสุทธิ์
ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับบุญ เพื่อให้การสร้างบุญของเราเป็นไปอย่างถูกต้องและได้ผลสูงสุด เราควรหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดบางประการเกี่ยวกับบุญด้วยครับ บุญคือการซื้อสวรรค์ บางคนเข้าใจว่าการทำบุญเยอะๆ คือการเอาเงินไปซื้อที่นั่งบนสวรรค์ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน บุญคือการสร้างเหตุปัจจัยที่ดี เพื่อให้ได้รับผลที่ดีในอนาคต แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถแลกเปลี่ยนด้วยเงินทอง เพื่อหลีกเลี่ยงกรรมชั่ว หรือเพื่อไปเกิดในภพภูมิที่ดีได้โดยอัตโนมัติ การจะไปสวรรค์ได้นั้น ต้องอาศัยทั้งบุญและการรักษาศีลที่บริสุทธิ์
ทำบุญแล้วจะรวยทันตาเห็น การทำบุญย่อมส่งผลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าจะรวยข้ามคืน บุญเป็นเหมือนเมล็ดพืชที่เราหว่านลงไป ต้องใช้เวลาในการเติบโต และปัจจัยอื่นๆ ในการบ่มเพาะให้ผล หากเราทำบุญแล้วไม่ประกอบสัมมาอาชีพ ไม่ขวนขวายทำมาหากิน ก็ย่อมไม่ประสบผลสำเร็จได้ ทำบุญล้างบาปได้ บุญและบาปเป็นคนละส่วนกันครับ การทำบุญเป็นการสร้างกรรมดีใหม่ แต่ไม่ได้ลบล้างกรรมชั่วที่เคยทำไปแล้ว เหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้ดีๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าต้นไม้ไม่ดีที่เราเคยปลูกไว้จะหายไป กรรมชั่วที่ทำไปแล้ว ยังคงรอให้ผล แต่บุญที่เราทำจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา หรืออาจจะทำให้เรามีกำลังใจที่จะเผชิญหน้ากับผลกรรมชั่วที่ได้รับ และหาทางแก้ไขได้
ทำบุญเฉพาะวันพระ หรือเทศกาลสำคัญ บางคนคิดว่าการทำบุญต้องทำเฉพาะวันสำคัญทางศาสนา หรือเมื่อมีพิธีใหญ่ ๆ เท่านั้น แท้จริงแล้ว เราสามารถทำบุญได้ทุกวัน ทุกเวลา ขอเพียงแค่มีใจที่จะทำความดี การทำความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับบุญ จะช่วยให้เราสร้างบุญได้อย่างมีสติ มีปัญญา และได้รับอานิสงส์อย่างเต็มเปี่ยมครับ
การส่งเสริมบุญในชีวิตประจำวัน เพื่อให้บุญเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา และไม่ใช่แค่กิจกรรมที่ทำเป็นครั้งคราว เราสามารถส่งเสริมการสร้างบุญในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายๆครับ ตั้งสติและพิจารณาทุกการกระทำก่อนจะทำอะไร คิดอะไร พูดอะไร ให้มีสติพิจารณาว่า สิ่งนั้นเป็นไปเพื่อกุศลหรืออกุศล หากเป็นกุศลก็ตั้งใจทำ หากเป็นอกุศล ก็พยายามงดเว้น มีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น ฝึกแผ่เมตตาให้กับตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เสมอ การมีเมตตาจิตเป็นบ่อเกิดแห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ ฝึกการให้โดยไม่หวังผล ฝึกแบ่งปันสิ่งของ ความรู้ หรือแม้กระทั่งรอยยิ้มให้กับผู้อื่น โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน หมั่นรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ทบทวนศีลห้าของตนเองอยู่เสมอ พยายามรักษาให้บริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เจริญภาวนาเป็นประจำ อาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั่งสมาธินานๆ แค่เจริญสติรู้ลมหายใจเข้าออก รู้สึกตัวในขณะทำกิจกรรมต่างๆ ก็เป็นการภาวนาแล้วครับ อนุโมทนาบุญผู้อื่น เมื่อเห็นใครทำความดี ให้กล่าวอนุโมทนาสาธุการด้วยใจจริง แก้ไขทิฏฐิให้ถูกต้อง ศึกษาธรรมะอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับความเห็น ความเข้าใจให้ตรงตามหลักพระพุทธศาสนา
การทำบุญกุศลในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้จิตใจของเราผ่องใสอยู่เสมอ และเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขครับ
ทุกท่านครับ จากที่ได้บรรยายมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่า บุญในพระพุทธศาสนานั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการทำทาน แต่ครอบคลุมถึงการกระทำทุกอย่างที่เป็นกุศล ตั้งแต่กาย วาจา และใจ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ บุญคือพลังงานบริสุทธิ์ที่ชำระจิตใจให้สะอาดผ่องใส เป็นรากฐานของความสุข ความเจริญ เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเอง ไม่ต้องรอพึ่งพาใคร ไม่ต้องใช้เงินทองมากมาย เพียงแค่มีใจที่เป็นกุศล และความตั้งใจที่จะทำความดี
การสร้างบุญไม่ใช่การลงทุนเพื่อหวังผลตอบแทน แต่เป็นการลงทุนเพื่อชีวิตที่ดีงามของเราเอง เป็นการสั่งสมเสบียงบุญบารมีไว้ใช้ในยามจำเป็น และเป็นพลังที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงในที่สุด ขอให้ทุกท่านน้อมนำหลักธรรมเรื่องบุญกิริยาวัตถุ 10 ประการ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสั่งสมบุญกุศลให้แก่ตนเองและผู้อื่น เพื่อความสุขความเจริญในชีวิต และเพื่อเป็นปัจจัยสู่การบรรลุธรรมในภายภาคหน้า
และนี่คือทั้งหมดที่ช่องสุขใจด้วยธรรม ได้นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หวังว่าเรื่องราวของบุญจะช่วยให้ทุกท่านได้เข้าใจแก่นแท้ของการทำความดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีล หรือเจริญภาวนา ล้วนเป็นหนทางสู่ความสุขสงบที่ยั่งยืนในชีวิต ขอให้ทุกท่านได้น้อมนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปฏิบัติ เพื่อสั่งสมบุญบารมีให้แก่ตนเองและผู้อื่น เพื่อความเจริญรุ่งเรืองทั้งในภพนี้และภพหน้า หากคุณรู้สึกดีกับเนื้อหาที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Like กด Share และกด Subscribe ช่องสุขใจด้วยธรรม เพื่อไม่พลาดการรับฟังธรรมะดีๆ ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านโดยทั่วกัน สาธุ